ผู้ชมช่วงนี้กลับมาติดตามคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนอย่างมากนะคะ นั่นก็คือความเป็นไปได้ของการเกิดฆาตกรต่อเนื่องในประเทศไทยกับการที่มีญาติของคนที่เสียชีวิตเนี่ยทยอยเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แนวทางในการสืบสวนสอบสวนเพื่อนำความยุติธรรมกลับคืนมาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้พูดคุยเพิ่มเติมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะท่านรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมอยากจะรับทราบอย่างหนึ่งนั่นก็คือในการชั้นสอบสวนนะคะ คุณแอมเขาได้ให้ข้อมูลอย่างไรบ้างไหมคะ โดยเฉพาะในเรื่องของมูลเหตุจูงใจที่ทำให้ก่อเหตุนะคะ
คือในชั้นสอบสวนเนี่ยคุณแอมเนี่ยเขาให้การปฏิเสธเขาไม่ขอให้การใดทั้งสิ้นนะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับผู้จะตกเป็นผู้ต้องหาแล้วซึ่งขณะนี้ตัวแอมเองเนี่ยตอนนี้ขณะนี้ศาลก็ไม่ให้ประกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้อยู่ในการควบคุมของเรือนจำนะครับทีนี้ ก็มาเรื่องพยานฐานนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราพบพยานบุคคลเพิ่มเติมนะฮะที่สามารถที่ให้การยืนยันนะฮะว่า แอมเนี่ยตั้งใจจะมาฆ่าใครบ้าง
อืม
นะมีการพูดคุยนะวันนี้เราพบบุคคลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็บ่ายสามวันนี้เราก็จะเอา อดีตสามีนะครับนะของแอมที่เป็นรองผู้กำกับการเนี่ยสอบสวนบ้านโป่งเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะ
ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น อีกส่วนแล้วเนี่ย ก็ผลผ่าศพของ โรงพยาบาลรามาก็พบ สารไซยาไนด์ในร่างกายของสารวัตรตำรวจหญิงนะครับนะที่เสียชีวิตในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมนะ
ค่ะ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้พยานฐานก็มีมากขึ้นนะซึ่งวันนี้ในเรื่องของพยานฐานเนี่ยผมไม่กังวลนะฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีทั้งพยานบุคคลพยานแวดล้อมนะฮะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมกำลังไล่เพิ่มเติมก็คือว่ากำลังดูว่าก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุเนี่ยใครเกี่ยวข้องบ้าง
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ท่านรองคะ
นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านรองคะ ในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีอยู่ราวๆ 11 ศพ ตรวจได้สักกี่ศพคะแล้วพบสารพิษกี่ประเภทคะ
ครับใช่ ตอนนี้ที่พบสารเสพติดไซยาไนด์นะครับ ที่พบสารไซยาไนด์เนี่ย1ศพนะฮะ1 ศพเพราะมีการผ่าโดยรามานะทีนี้ส่วนที่เหลือนะครับนะตอนนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ฝ่ายสืบสวนเราสอบปากคำแพทย์อยู่
ค่ะ อืม
ส่วนกรณีศพนะฮะที่เผาไปแล้วนะครับเนื่องจาก
อืม
ค่ะ
ญาติไม่ติดใจในครั้งแรกเพราะว่านึกว่าเป็นการ ป่วยตายเป็นการ
ค่ะ
เช่น หัวใจหยุดเต้นหรือหัวใจล้มเหลวต่างๆนะครับส่วนนี้เนี่ยเราจะสอบปากคำแพทย์นะเพื่อยืนยันลักษณะอาการ
อืม ค่ะ
นะว่า
อืมอืม
พอมาถึงหรืออวัยวะต่างๆนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งผ่าศพและไม่ผ่าศพเนี่ย กรณีที่ไม่มีการผ่าเราก็จะสอบปากคำแพทย์ยืนยันนะซึ่งเราตั้งประเด็นไว้แล้วในส่วน
อืม
ค่ะ
นี้นะครับนะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้น ในข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ผมจะระดมข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมาดูร่วมกันอีกในวันศุกร์
อืม
ค่ะ
ตอน 10 โมงเช้านะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นในชั้นนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะตามสมมติฐานที่เราตั้งเอาไว้
ค่ะ ค่ะท่านรองคะอย่างกรณีที่บางครอบครัวเนี่ยมีคนที่เสียชีวิตไปในระยะเวลาที่ค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันอย่างเคสของปี58เนี่ยมันมีความยากความง่ายในการที่จะสืบเสาะจนได้ข้อเท็จจริงมายังไงอะคะ
ครับ ในเคสเก่าๆนะครับนะคือแน่นอนนะครับ เรื่องพยานฐานเรื่องเกี่ยวกับตัวศพเนี่ยไม่มีอาจจะไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าวันนั้นเราก็ต้องสอบแพทย์ยืนยันนะ
ค่ะ
อืม
คือ จะนานหรือไม่นานเนี่ยอยู่ที่แพทย์ตรวจในขณะนั้น
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสอบแพทย์ยืนยันว่าอาการที่เข้ามาเนี่ยมีอาการเป็นยังไงก่อนตายนะ
ค่ะ อืม
เช่นมีอาการคล้ายๆกันเช่นทั้ง11คดีมีอาการคล้ายๆกันอย่างนี้
ค่ะ
อืม
อัยการศาลรับฟังนะครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสอบปากคำแพทย์ยืนยันพร้อมทั้งสอบพยานแวดล้อมนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น63
ค่ะ
62 61 หรือ 58 9 เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีการผ่าชันสูตรพลิกศพก็ต้องใช้วิธีการนี้นะฮะซึ่งสามารถทำได้นะครับ
ค่ะทีนี้ตำรวจที่เป็นอดีตสามีที่มีรายงานว่าแยกทางกันตั้งแต่ปี65แต่ว่ายังคงไปมาหาสู่กันเนี่ยค่ะพบการรับรู้รับทราบพฤติกรรมความผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้ต้องหายังไงบ้างคะในเบื้องต้น
วันนี้เราพบข้อมูลนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอดูร่วมกันอีกนะในวันศุกร์ตอนช่วงเช้านะฮะเพราะว่าวันนี้ผมให้ชุดสืบสวนกระจายลงไปในพื้นที่นะและเมื่อช่วงเช้าก็ให้เข้าค้นร้านขายยาของเภสัชที่เป็นพี่สาวของแอมนะ
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อจะดูว่าไซยาไนด์เนี่ยเขาให้ร้านขายยาร้านนี้สั่งหรือเปล่าเอามาจากที่นี่หรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ ดูว่าบุคคลไหนเชื่อมโยงบ้างนะครับวันนี้เรามีข้อมูลบางส่วนแต่ยังไม่ครบนะฮะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวผมต้องขอวันศุกร์อีกทีนะฮะส่วนนี้
อืมค่ะค่ะอย่างนอกเหนือจากวัตถุพยานนอกเหนือจากเรื่องของการหาที่มาของยาพิษที่นำมาใช้ในการก่อเหตุแล้วยังมีการหยิบยกเรื่องของโทรศัพท์มือถือด้วยค่ะท่านรองเพราะว่าอย่างสื่อเนี่ยมีการรายงานด้วยเหมือนกันว่าหลายๆเคสเลยที่เสียชีวิตโทรศัพท์มือถือหายไปแล้วสงสัยว่าอาจจะมีการที่ผู้ต้องหานำไปด้วยหรือไม่อันนี้ตำรวจจะต้องคลี่คลายไปตามกลับคืนมาด้วยหรือไม่คะ
อืม
ก็เราพบโทรศัพท์บางส่วนนะอยู่ที่เขาด้วยนะ
อืม
พบบางส่วนแต่ว่าส่วนนี้เดี๋ยวขอให้ ฝ่ายชุดสืบสวนสอบสวนของผมได้ร่วมกันทำงานนิดหนึ่งนะฮะเพราะวันนี้เราพบพยานฐานหลายส่วนแล้วนะครับนะก็ถาม
ค่ะ อืม
ค่ะ
ว่าพยานฐานเนี่ยผมไม่กังวลนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไล่ข้อมูลได้เพิ่มทุกวันนะอย่างวันนี้ก็ได้พยานบุคคลปากสำคัญนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ทีนี้จะมีผู้ร่วมขบวนการจะเป็นในลักษณะความผิดที่มากกว่า1คนได้ไหมคะสำหรับเหตุการณ์นี้
ครับผม ก็เดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ว่ามีใครร่วมด้วยนะฮะทั้งก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพบนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหรืออดีตสามีเขาร่วมด้วยเนี่ยนะก็ต้องดำเนินคดีหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ร่วมก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะฮะ
ตอนนี้ตำรวจเชื่อมโยงมูลเหตุจูงใจเอาไว้อย่างไรบ้างยังเป็นเรื่องของการเงินหนี้สินทั้ง11ศพเลยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นเรื่องของการล้างหนี้ทั้งหมดนะครับเรื่องหนี้สินเป็นเรื่องเงินเรื่องเดียวเลยนะฮะไม่มีเรื่องอื่นเลยนะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แม้แต่ตัวอดีต
นะฮะ เป็นเรื่อง
สามีคนล่าสุดที่เสียเมื่อเดือนมีนาคมก็ด้วยเหรอคะ
ก็เป็นเรื่องเงินด้วยนะครับ
อืม
นะครับนะเท่าที่เราสอบปากคำพยานนะครับ
ค่ะ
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 นะฮะ
ค่ะท่านรองคะพยานปาก
ค่ะ
ครับผม
สำคัญที่บอกว่าได้มาเพิ่มขึ้นอันนี้เกี่ยวข้องกับในเคสไหนอะคะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
เกี่ยวข้องในเคสของสามีครับในเคสของสามีที่เสียชีวิตที่อุดรนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะสอบถามเพียงเท่า
ค่ะแล้วค่ะ
ครับผม
นี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะพลตำรวจเอก
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สุรเชษฐ์หักพาลนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ